จะให้ใครรู้ว่าฉันรวยไม่ได้ เพราะไม่อย่างนั้นฉันก็จะไม่มีวันเจอกับเพื่อนแท้
ฉันขอโทษค่ะคุณเตย ฉันจะไม่ปล่อยให้ขยะมันล้นถังแบบนี้อีกแล้วค่ะ
แกรู้ไหมเพราะว่าแกปล่อยให้ขยะล้นแบบเนี้ยเวลาแขกมาเยี่ยมบริษัทอ่ะก็เลยโดน complain บ่อยๆอ่ะเพราะฉะนั้นเดือนเนี้ยฉันจะหักเงินเดือนแก
เออคุณเตย ฉันขอร้องแล้วค่ะ ถ้าสิ้นเดือนคุณเตยหักเงินฉัน ฉันจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาแม่นะคะ คุณเตยอย่าหักเงินฉันเลยนะคะ
นั่นมันเรื่องของแม่แกไม่ใช่แม่ฉัน
นี่ แต่ฉันช่วยเก็บเอง เธอเป็นไรไหมอะ
ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณนะ แต่เธอไม่ต้องช่วยหรอก ไปทำงานของเธอเถอะ
เอ้า อะไรวะ คนอุตส่าห์จะช่วย
โอ้ย หนักเว้ยทำไมชีวิตฉันมันลำบากแบบนี้วะเนี่ย
ลำบากก็ต้องสู้สิ
ฉันรู้แล้วนะ ฉันก็แค่บ่นไปอย่างนั้นแหละ จะมาช่วยทำไมเนี่ย แต่ก็ขอบใจนะ
เอ้า ทำไมไม่เดินมา ยืนอยู่ทำไมอ่ะ
ก็เธอบอกว่าจะช่วยอ่ะ
ช่วยถุงเดียวโว้ย หยิบมาเลย อีกถุง เร็ว นี่ขยะมันเยอะแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
ก็ใช่อะดิ ช่วงเนี้ยแม่บ้านลา คนนึงอะลากลับต่างจังหวัด อีกคนก็ลาคลอด ก็เลยเหลือฉันคนเดียวเนี่ย แล้วเธอออกมาตอนเนี้ยเขาไม่ว่าไง
เวลาพักอะ
โอ้โห เป็นยามนี่ดีเนาะ มีเวลาพักด้วย เป็นแม่บ้านนะนะ กว่าจะได้พักจริงๆ ต้องรอจนกว่างานจะเสร็จ บางวันเนี่ยนะ บ่ายสามเลยนะ แต่ว่าวันเนี้ยฉันรอดแล้ว เพราะว่าฉันอะซื้อข้าวมากิน แล้วเธอไม่หาอะไรกินเนาะ
คือว่า
คืออะไร
ฉันไม่ค่อยมีเงินอะ
ฮะไม่มีเงิน ไม่มีเงินแม้กระทั่งกินข้าวเนี่ยนะ เราใช้ชีวิตอยู่ยังไงอะ
นี่ไง ฉันกินอย่างเงี้ยทุกมื้อเลย
เธอบ้าปะเนี่ยกินบะหมี่ทุกมื้อเนี่ยขาดสารอาหารกันมาดี เอา เอาฉันไม่กิน
จะดีเหรอ
เอาไปเถอะไม่ต้องเกรงใจหรอกรู้หรอกว่าอยากกินอะมองตาไม่กระพริบเลยเนี่ย เอาเฮ้ยอย่าตักคำใหญ่ดิหรือไว้กินด้วย
อืม อืม นี่ทำเดียวเองเดี๋ยวขึ้นรถ
ขอโทษนะ คือจะมาสัมภาษณ์งาน
เฟิร์ส
ยัยนุ่นเพื่อนเก่างั้นเหรอ
เอ้า นี่พวกคุณเป็นเพื่อนกันเหรอ นี่คุณตอนนี้เพื่อนคุณกำลังลำบากอ่ะช่วยเขาหน่อยสิ
ช่วยงั้นเหรอ ทำไมฉันต้องช่วยอ่ะ ฉันเป็นอะไรกับมันนะฮะ
เอ้าก็คุณบอกเองว่าคุณเป็นเพื่อนเขาคุณรู้ไหมว่าตอนนี้เพื่อนคุณน่ะกำลังลำบากนะเงินซื้อข้าวเขายังไม่มีเลยเขากินบะหมี่ทุกวัน คุณช่วยเขาหน่อยสิให้เขายืมเงินก็ได้
ไม่เป็นไรอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ดีมากยีนุ่น แกควรหัดสำเนียกตัวเองไว้นะ ว่าเพื่อนกระจอกเนี่ยไม่มีใครเขาอยากคบหรอก และอีกไม่นานเนี่ย ถ้าฉันได้ทำงานที่นี่เมื่อไหร่ ไม่มีคำว่าเพื่อน มีแต่คำว่าไอ้ยามกับว่าที่ผู้จัดการจำไว้ซะ ลำบากถึงขั้นมายืมเงินฉัน ฝันไปเถอะ
เอ้าทำไมพูดจาหมาๆแบบนี้วะจะยามหรือจะแม่บ้านอ่ะก็พนักงานเหมือนกันเนี่ยแหละแต่อีแค่เงินไม่กี่บาทอ่ะให้ยืมไม่ได้ไงวะ
สำหรับฉันเงินสำคัญกว่าเพื่อน และเพื่อนอย่างแกเนี่ยมีค่าแค่ เงินบาทหนึ่งฉันให้ยืม
เธอเป็นไรไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรฉันโอเค
ฉันขอโทษนะที่ฉันให้เธอยืมเงินไม่ได้อ่ะ แต่ว่าฉันแบ่งข้าวให้เธอกินทุกมื้อได้นะฉันโอเคเพราะว่าช่วงเนี้ยฉันไดเอทอยู่
ขอบใจนะ
นี่เงินเดือนของเธอ
แต่ว่า
เธอถูกหักเงินที่เธออู้งานไม่ยอมเอาขยะไปทิ้งคุณเตยแจ้งฉันไว้แล้ววันนี้ฉันเข้ามาทำงานที่นี่
นาย
เรียกให้มันดีๆหน่อย ฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ของเธอนะ
ผู้จัดการคะฉันขอร้องแล้วค่ะเงินที่ฉันได้มามันยังไม่พอค่ารักษาแม่ฉันเลยนะคะ ทยอยหักเงินฉันได้ไหมอ่ะฉันขอร้องเถอะ
ก้มกราบเท้าฉันสิ เดี๋ยวฉันให้ จะกราบไม่กราบ ถ้าไม่กราบเนี่ยก็ออกไปจากห้องฉันเลย คนอย่างเธอเนี่ยมันกระจอกชาตินี้ทั้งชาติเนี่ยก็เป็นได้แค่แม่บ้านเท่านั้นแหละ อ้าว ถึงคิวเธอเหรอเพื่อนเก่าของฉัน
จะทำอะไรก็รีบทำ ฉันมีงานต้องไปทำต่อ
นี่เงินเดือนของเธอ
ทำไมเงินเดือนฉันมันถึงเหลือแค่สามพันหมายความว่าไง
ก็หมายความว่าฉันหักเงินเธอยังไงล่ะ ฉันเฝ้าดูพฤติกรรมเธอตลอดชอบหายหน้าหายตาทำงานมาเดือนหนึ่งแล้วคุณเตยก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเธอเลย แอบไปอู้ที่ไหนมาล่ะ ความสามารถอย่างเธอเนี่ยมันสมควรได้เท่านี้แล้ว
แบบนี้มันก็เท่ากับว่านายโกงเงินเดือนฉันนะสิ
ใครโกงอย่ามาพูดจามั่วๆนะ ฉันจะให้ใครกี่บาทก็ได้ อำนาจการตัดสินใจเนี่ยมันอยู่ในมือของฉัน ยามอย่างแกเนี่ยสามพันก็เยอะถมเทแล้วอีกอย่างคนอื่นก็ได้ประมาณนี้ด้วย
อะไรนะ นี่นายบ้าปะเนี่ยแล้วทีเนี้ยใครจะอยากทำงานที่นี่เขาก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะนายเล่นห่างแบบเนี้ยพนักงานจะเอาอะไรกิน เขาเป็นคนมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะเฟิร์ส
นั่นมันเรื่องของคนระดับล่างอย่างพวกแกฉันไม่ได้เดือดร้อนด้วย
นายจะเอาแบบนี้ใช่ไหม
อะไร เธอจะทำอะไรของเธอ
มาหาฉันที่ห้องผู้จัดการเฟิร์สด่วน
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าคะ คุณนุ่น
ได้เจอกันแล้วนะคะคุณเตย
หมายความว่าไงครับทำไมคุณเตยถึง
นี่เฟิร์ส นายไปทำอะไรคุณนุ่นหรือเปล่าเนี่ย คุณนุ่นเขาเป็นถึงทายาทเพียงคนเดียวของ JPC Group ผู้สืบทอดมรดกร้อยล้านนะ
อะไรนะ ยายนุ่นเนี่ยนะ
นี่เรียกคุณนุ่นที่มันดีๆหน่อยสิ ขอโทษคุณนุ่นเดี๋ยวนี้
เออคือ
ฉันบอกให้ขอโทษไง
ไม่ต้องแล้วค่ะ ที่ฉันเรียกคุณมาเพราะมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบผู้จัดการคนใหม่ของบริษัทเรา จ่ายเงินเดือนพนักงานไม่ครบ หักเงินเกินความจำเป็นแถมยังชอบดูถูกพนักงานด้วยกัน ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้สำเนียกเลยว่าตัวเองก็เป็นพนักงานเหมือนกัน พฤติกรรมแบบเนี้ยปล่อยเอาไว้ไม่ได้นะคะฝากจัดการด้วยค่ะ
เปล่านะครับผมไม่ได้ทำนะครับ
หุบปาก ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้นะคะ
คุณเองก็เหมือนกันนะคะคุณเตย หักเงินเดือนพนักงานโดยขาดเหตุผลใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาคุณอ่ะก็ควรพิจารณาตัวเองใหม่ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าคุณคืนเงินพนักงานทั้งหมดซะ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบคืนเงินทั้งหมดนะคะ ส่วนนายเฟิร์ส ต่อจากนี้ฉันขอไล่นายออก แล้วนายไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีก
นุ่นทำแบบนี้ไม่ได้นะ ให้อภัยฉันเถอะนะนุ่น เราเป็นเพื่อนกันนะนุ่น
ที่นี่ไม่มีคำว่าเพื่อน มีแต่คำว่าเจ้านายกับลูกน้อง ฉันขอตัวก่อนนะ พอดีว่ามีธุระ
เดี๋ยวก่อนสินุ่น นุ่น นุ่น
เดี๋ยวก่อนวิกกี้
มีอะไรนุ่น
คุณเลขาเตยเขาฝากเอาเงินมาคืนเธออะ แถมเขายังเพิ่มโบนัสให้เธอด้วยนะ
จริงเหรอ
อ่ะ นี่ งั้นฉันไปก่อนนะ
เอ้า นุ่น นุ่น
เธอเก็บเงินนี่ไปรักษาแม่นะวิกกี้ ที่ผ่านมาขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ดีที่มอบให้กันเสมอ ฉันไม่คิดเลยว่าการมาเป็นยามในครั้งนี้ จะทำให้ฉันได้เจอเพื่อนที่ดี เพื่อนที่จริงใจอย่างเธอ ขอบคุณเธอที่ทำให้ฉันรู้จักกับคำว่าเพื่อนแท้นะ ที่จริงแล้วฉันไม่ได้เป็นยามหรอก ฉันเป็นลูกสาวประธานบริษัทที่นี่ พอดีฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศในช่วงซัมเมอร์อะพรุ่งนี้ฉันก็ต้องกลับแล้ว สัญญานะว่าปีหน้ากลับมา ฉันจะยังเห็นเธอทำงานที่นี่ และฉันก็จะสัญญาว่าฉันจะไม่มีวันลืมเพื่อนอย่างเธอเลย รักเธอนะ
นุ่น สรุปเธอเป็นลูกสาวท่านประธานจริงๆเหรอ แล้วฉันยังเป็นเพื่อนกับเธอได้อยู่ไหมอะ
ได้สิ อย่างที่ฉันบอกไง เธอคือเพื่อนแท้ของฉัน
ไว้เจอกันนะนุ่น
ไว้เจอกันนะ